นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนนะคะอ่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอาการทุจริตคอร์รัปชันนักเรียนรู้จักคำว่าทุจริตคอร์รัปชันไหมคะ
คุณครูคะ แล้วคอร์รัปชันมันคืออะไรคะ
การคอร์รัปชันก็คือการที่อะไรคะเราทุจริต เห็นประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าประโยชน์ส่วนรวมใช่ไหมคะในฐานะที่เราเป็นโรงเรียนสุจริตเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตไม่คอร์รัปชัน
คุณครูครับ เราจะทำยังไงไม่ให้เป็นคนคอร์รัปชันครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยลูกอ่ะทีนี้เรามาสรุปว่าคำว่าคอร์รัปชันก็คือการที่เราต้องรู้จักรู้จักพอไม่เอาของของผู้อื่นมาเป็นของตัวเองตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงของพ่อหลวงของเรานะคะบอกว่าอะไรคะเราต้องรู้จักคำว่าพอเพียงแล้วก็เพียงพอนักเรียนพอเข้าใจคำว่าคอร์รัปชันหรือยังคะ เข้าใจแล้วค่ะ ถ้านักเรียนเข้าใจคำว่าคอร์รัปชันแล้วนะคะให้นักเรียนทำ mind mapping หัวข้อคนดีไม่คนดีรู้จักพอไม่คอร์รัปชันแล้วคุณครูจะให้เวลาสักยี่สิบนาทีเสร็จแล้วรวบรวมมาส่งคุณครูนะคะโอเคอ่ะเริ่มทุกคนที่ตั้งใจค่ะขอบคุณค่ะ
ครีม ตอนเลิกเรียนไปเล่นกับเราไหม ไปสิ เดี๋ยวตอนเลิกเรียนเราไปเล่นด้วยนะ ไป เดี๋ยวเราไปเอาน้ำมาให้กินนะ ขอบใจนะ
ไม่เป็นไร
อุ้ยวันนี้ครูสั่งการบ้านเราไม่ใช่เหรอ
อืม ใช่นี่นา เรื่องอะไรนะ อ๋อ คนดีรู้จักพอไม่คอร์รัปชัน
งั้นเราเอาการบ้านไปทำที่ลานยางเธอกันนะ
ได้สิ แต่รอพ่อเราก่อนนะ
อืม
มาจากโรงเรียนแล้วเหรอ
พ่อสวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีจ้าลูก เป็นยังไงไปเรียน ดีไหม
ดีค่ะ
อ่า เดี๋ยวพ่อจะพาไปสวนยางไปลานยางของเรานะ
ค่ะพ่อ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตามพ่อมาเลย เดี๋ยวสองคนรอพ่ออยู่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวพ่อไปธุระแป๊บนึงนะลูกนะ
จ้ะ
จ้ะ เฮ้ย นี่พ่อเธอกำลังทำอะไรนะ ไม่ใช่พ่อเธอคุมตาชั่งเขาเหรอ
น่าจะใช่นะ ปะ ไปดูกันเถอะ พ่อ พ่อ พ่อกำลังทำอะไรคะ พ่อจะโกงตาช่างเขาเหรอคะ คุณครูสอนหนูว่า ไม่ให้ขี้โกง ทุจริต และคอร์รัปชันต่อชาติบ้านเมืองนะพ่อ ใช่ไหมครีม
ใช่ค่ะพ่อ
เราควรพอใจในสิ่งที่เรามี และใช้ชีวิตอยู่อย่างพอเพียง เหมือนองค์ในหลวงนะพ่อ
ขอบใจมากนะลูกที่เตือนสติพ่อ ต่อไปพ่อจะไม่โกง ตาชั่งอีกแล้ว นะขอบใจมากนะลูกนะ